FRR สองหนึ่งศูนย์ โปรโมชั่นเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ถ้าออกในแบบบุคคลเนี่ยผมพร้อม จดทะเบียนป้ายเหลืองประกอบการร่วมให้เลยนะฮะในในโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อในนามบริษัทหรือว่านิติบุคคล เป็นรถบรรทุกคันแรก ผมบริการจดทะเบียนพร้อมขอประกอบการให้เลย เป็นรถบรรทุกประกอบการป้ายดำจดให้พร้อมเรียบร้อยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน
Are you ready?
สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซุ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้ารถบรรทุกคันนี้นะครับ เป็นรถบรรทุก หก ล้อขนาดกลาง FRR สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งรถบรรทุกขนาดกลางตรงนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง เครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีเครื่องยนต์อยู่ สองร้อยสิบ แรงม้ากับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าสำหรับเจ้าคันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดเลย แรงม้าเยอะสุดสำหรับรถ หก ล้อขนาดกลางนะครับ FRR สองหนึ่งศูนย์ น้ำหนักบรรทุกรวมของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบ ตันนะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับ ความยาวตั้งแต่ทางด้านหน้ารถนะครับ ถึงท้ายรถนะครับ ท้ายตู้ก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ แปดเมตรสี่นะครับ แต่ว่าความยาวของตู้คันนี้นะครับ จะยาวอยู่ที่ประมาณ หกเมตรห้านะครับ ซึ่งเป็นรถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางที่มีความคล่องตัวนะครับ ก็เหมาะสำหรับเข้าตอกซอกซอยในถนนเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้คล่องตัว นอกจากรถบรรทุก หก ล้อขนาดใหญ่นะครับ ก็แนะนำรถรุ่นนี้เลย FRR สองหนึ่งศูนย์ หก ล้อขนาดกลางนะครับ FRR สองหนึ่งศูนย์ หก ล้อขนาดกลาง น้ำหนักบรรทุกรวมอยู่ที่ประมาณ สิบ ตัน คันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์แรงสุดนะครับสำหรับ หก ล้อขนาดกลาง ตัวเครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ขนาด สิบ บานนะฮะ ถ้าลูกค้าต้องการความใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องไปรถ หก ล้อขนาดใหญ่นะครับ FTR สองสี่ศูนย์ ตัวนั้นบรรทุก สิบห้า ตันเลย แต่ว่าคันนี้ก็ถือว่าตัวรถตัวบอดี้ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็เหมาะสำหรับเข้าตอกซอกซอยที่เล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็เข้าได้เหมือนกัน ความยาวโดยรวมนะครับคันนี้ก็คือตั้งแต่ด้านหน้ารถนี่ด้านหน้ารถ ถึงท้ายรถตัวนี้ยาวรวมประมาณ แปดเมตรสี่อ่า แต่ถ้าเป็นตัวตู้นะครับก็ยาว หกเมตรห้านะครับตัวนี้สำหรับเจ้า โปรโมชั่นของรถ หก ล้อขนาดกลางคันนี้นะครับ FRR สองหนึ่งศูนย์ โปรโมชั่นเงินดาวเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ พร้อมจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีประกอบการ จะออกรถในแบบบุคคลหรือว่าออกรถในแบบใช้งานของบริษัทก็ได้นะฮะถ้าออกในแบบบุคคลเนี่ยผมพร้อม จดทะเบียนป้ายเหลืองประกอบการร่วมให้เลยนะฮะในในโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อในนามบริษัทหรือว่านิติบุคคลเป็นรถบรรทุกคันแรกผมบริการจดทะเบียนพร้อมขอประกอบการให้เลยเป็นรถบรรทุกประกอบการป้ายดำจดให้พร้อมเรียบร้อยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน นี่ ตัวนี้นะครับตัวกันมอเตอร์ไซค์กฎหมายใหม่นะฮะเนี่ย ตัวนี้ก็จะดูใหญ่เทอะทะกว่าเมื่อก่อนนะครับกฎหมายใหม่ขนส่งเขา ต้องต้องเป็นขนาดมาตรฐานละนี่ จะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลย เป็นกันมอเตอร์ไซค์พวกนี้ส่วนสีต่างๆเนี่ยลูกค้าเลือกได้นะครับพวกนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในในกฎหมายขนส่งที่เขาห้ามนะครับเรื่องการทำสีลูกค้าต้องการทำสีอะไรก็ได้แจ้งมาได้เลยแต่ว่ากันมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องเป็นสไตล์แบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เลย ตู้สิบบาน กับโปรโมชั่น แปดหมื่นเก้าพัน บาทหกล้อขนาดกลางนี่ ด้านท้ายเนี่ยเนี่ยตัวกันมอเตอร์ไซค์จะเป็นแบบใหม่ละ สำหรับกฎหมายใหม่ เนี่ยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถบรรทุกขนาดกลางแบบนี้นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ หรือว่า เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับต่างกันแค่แรงม้าเท่านั้นเอง ลูกค้าอยากจะได้เครื่องแรงก็แนะนำ เครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้าแต่ถ้าลูกค้าอยากจะประหยัดเงินประหยัดงบสักหน่อยก็เลือกมาเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้า ตัวโฉมใหม่นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับยังเป็นตัวเครื่องยนต์ยูโรสามอยู่นะครับ เดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยต้อง ต้องเปลี่ยนมาตรฐานอของมาตรฐานไอเสียใหม่แล้วต้องเป็นยูโรห้าแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ยูโรสามเรายังมีสต็อกอยู่ราคาก็จะประหยัดกว่า เครื่องยนต์ยูโรห้าอยู่หลายหมื่นนะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจยูโรสามนะครับก็ติดต่อสอบถามเซลล์นพได้เลย โทรมาได้เลยนะครับเซลล์นพศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้าสนใจรถบรรทุกหกล้อหรือว่าสี่ล้อจัมโบ้ เอ็น อาร์ ก็โทรหากันได้เลย สำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ